สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับว่ายากินเก่งนะครับ เหมาะสำหรับที่จะฉีดกับวัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะฉีดกับเป็นวัวชนนะครับ เป็นวัวชน วัวชนนี่คือ มันเป็นวัวที่ เขาเลี้ยงด้วยการทนุถนอมนะครับ เลี้ยงด้วยการทนุถนอมให้กินยอดหญ้ามาตลอดนะครับ แล้วเราก็มากักให้เขา กินของแห้งอย่างเช่นฟางอาหารข้นเนี่ยเขาจะกินได้น้อยกินได้น้อยน้อยมากนะครับ แล้วก็กินได้แค่ประมาณเต็มที่ก็วันละไม่เกิน5กิโลนะครับ วันละไม่เกิน5กิโลพอ วัวกินวันละ4โล5โลเนี่ยมันจะทำให้การเจริญเติบโตของเขาช้านะครับ4โล5โลก็ การเจริญเติบโตของเขาก็โตได้แค่วันละ 7-8 ขีดต่อตัวต่อวันนะครับ ถ้ากินวันละ4โลนะครับมันจึงทำให้การขุนล่าช้านะครับวัวที่เหมาะสำหรับการฉีดยากินเก่งเนี่ยก็จะเป็นพวกวัวชนที่ว่า เคย กินหญ้าสดมาก่อนแล้วมาเจออาหารข้นเนี่ยแล้วก็ไม่กินนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างที่สองนะครับเดี๋ยวผมขอฉีดยาให้ชมก่อนนะครับ วิธีการฉีดนะครับ ยาถ้าเพื่อนๆได้รับไปแล้วก็ ฉีดแบบนี้นะครับ ดึงสลิงแบบนี้นะครับ สองตัวยานะครับ เข้าด้วยกันได้เลยนะครับ ก็เป็นฉีดเป็นเข้ากล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เป็นวัวอย่างที่สองก็คือ เป็นวัวอย่างที่สองก็คือเป็นวัวที่เคยป่วยนะครับ เป็นวัวที่เคยป่วย คือเป็นวัวที่กินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ป่วยจากการที่ว่าปากเปื่อยเท้าเปื่อย หรือว่า เราฉีดยาประเภท ยาแก้ไข้หรือยาอะไรมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็วัวเนี่ยกลับมากินอีกครั้งนะครับ กลับมากินอีกครั้งเนี่ย กินไม่ค่อยเก่งเหมือนเดิม กินอยู่ 4-5 โลเนี่ย การเลี้ยงวัวขุนระยะสั้นเนี่ย ถ้ากิน4โล5โลเนี่ย มันจึงทำให้การขุนเสียเวลาและล่าช้าไปนะครับ จะเป็น2วัวนะครับ เป็นวัวชนที่เคยกิน เป็นวัวชนที่เคยกินหญ้าและยอดหญ้านะครับ แล้วก็กลับมากินมากักเป็นกินอาหารข้นของแห้งประเภทนี้นะครับ มันจะทำให้เขาเองอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็อย่างที่สองคือเป็นวัวที่ป่วยนะครับ เป็นวัวที่ป่วย จากการเตะจากป่วยอะไรก็ช่างเนี่ย จากเคยกินดีๆเนี่ย แต่กลับมากินน้อยนะครับ แบบนี้ช่วยได้ แต่จะเป็นวัวที่ไม่สามารถแก้ไขได้ก็คือเป็นวัว ไอ้สีขาวๆอ่ะหน้ายาวๆหน้าโหนกๆอ่ะที่กินไม่เก่ง ไอ้วัวแบบนี้ถามว่าฉีดแล้วเห็นพัฒนาการไหมถามว่าเห็นพัฒนาการไหมเห็นแต่ก็เห็นไม่ชัด ซึ่งมันเป็นสันดานของเขานะครับวัวยาตัวนี้ไม่ใช่เป็นยาที่ว่าบำรุงภายในนะครับ จะเป็นยาที่เขาใช้ในการขับ ให้เขาขยันกินมากขึ้นนะครับจะกินมากขึ้นไม่ใช่ว่าบำรุงภายในจากวัวที่เคยเป็นภายในเนี่ยบำรุงให้ดีขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากตัววัวหรือวัวทุกชนิดที่ฟื้นจากการป่วยหรืออะไรก็ช่างสามารถกินอาหารข้นได้วันละ8 ถึง 10 โลหรือ 7-8 โลขึ้นไปเนี่ยพัฒนาการของเขาก็จะดีอย่างแน่นอนนะครับ ก็ ถามว่าฉีดจำเป็นต้องฉีดทุกตัวไหมไม่จำเป็นนะครับเพื่อนๆเพราะว่ายาตัวนี้ไม่ได้มีเยอะจริงจังนะครับผมก็แบ่งได้ไม่คนละไม่เท่าไหร่นะครับฉีดเฉพาะตัวที่มีปัญหาแบบนี้นะครับฉีดเฉพาะตัวที่ปัญหาแบบนี้ก็หนึ่งชุดเนี่ยประมาณ80 บาทนะครับรวมส่งนะครับต่อตัวฉีดเฉพาะตัวที่มันเราดูไม่ค่อยจะกินนะครับ ฉีดเฉพาะตัวที่ไม่ค่อยจะกินนะครับถามว่าดูแพงไหมคุ้มค่าไหมผมจะบอกว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งถ้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับถ้าตัวใดตัวหนึ่ง ไม่กิน ถูกปัดออกนะครับถูกปัดออกคือเป็นวัวคัดทิ้งนะครับคือเป็นวัวคัดทิ้งเนี่ย เป็นวัวคัดทิ้งเนี่ยจากเคยขาย110 บาทเหลือ95 15 บาทนะครับส่วนต่าง15 บาทวัว500 กิโลส่วนต่าง15 บาทหรือ10 บาทเนี่ยอย่างน้อยตัวละ 5,000 ถึง 6,000 บาท กับแลกด้วยการฉีดตัวเนี้ยลงทุนสัก1ตัว80 บาทนะครับผมเชื่อว่ามันจะประหยัดต้นทุนได้เยอะไม่ใช่ประหยัดต้นทุนมันจะ รักษาซึ่งผลกำไรนะครับก็อย่างเช่นคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่ผมทั้งไลฟ์และก็ เป็นคลิปวิดีโอนะครับนั่นก็คือถ้าผมไม่ได้ฉีดยาตัวนี้นะครับไม่ได้ฉีดยาตัวนี้ และวัวไม่ได้กินเก่งขึ้นนะครับผมก็ต้องสูญเสียกำไรอย่างน้อยตัวละ 5,000 บาทวัวตรงนั้น6ตัวเป็นมูลค่าประมาณ 30,000 บาทนะครับงั้นผมก็
หากเพื่อนๆท่านใดนะครับมีคนรู้จักหรือเพื่อนที่ติดปัญหาวัวกินไม่เก่งถูกคัดทิ้งขายเสียผลกำไรก็สามารถแชร์คลิปนี้หรือส่งคลิปนี้ไปให้แก่เขานะครับเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเสียผลกำไรตรงนี้ไปนะครับ ผมทำเพจนี้ขึ้นมานะครับก็เพื่อที่จะเป็นเหมือนห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับการขุนวัวนะครับผมสามารถอยู่ทองและเพจรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ